เช็กดวงยืนหนึ่งวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 4 พฤษภาคม 2566 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เป็นวันฉัตรมงคลและยังเป็นวันพระด้วยครับวันนี้ดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีมิถุนเวลา 13:30 น.ดาวศุกร์นั้นประจำทางทิศเหนือเรารับและส่งดาวศุกร์เพื่อความเป็นสิริมงคลโดยการหันหาทิศเหนือสวดวาโทโนอะมะมะวาทั้งหมด 21 จบการบริจาคเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มให้กับคนยากไร้หรือถวายผ้าไตรให้กับพระภิกษุสงฆ์ถือเป็นสิริมงคลรับดาวศุกร์ย้ายครับวันนี้จัดเป็นวันจอไม่ถูกกับมะโรงเหมาะสำหรับการเซ็นเอกสารสัญญาไม่เหมาะสำหรับการออกรถเวลามงคลในวันนี้คือ 5 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาและ 19 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาทิศมงคลรับพลังบวกคือทิศตะวันออกทิศใต้และทิศตะวันตกเฉียงเหนือเฮงยืนหนึ่งในวันนี้คือคุณที่เกิดในปีขานปีมะเมียและปีเถาะ คุณที่เกิดในปีขานยืนหนึ่งในเรื่องของการเงินธุรกิจกิจการชะตาฟ้าเปิดมีการเริ่มต้นใหม่ๆคุณที่เกิดในปีมะเมียเฮงยืนหนึ่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์การติดต่อสื่อสารการเดินทางคุณที่เกิดในปีเถาะมีโชคจากทางไกล ธุรกิจเสื้อผ้าเครื่องประดับของสวยงามเด่นเป็นพิเศษสีมงคลวันนี้สีแดงรับพลังบวกดีๆเรื่องการเงินและโชคลาภสีเขียวเป็นณเมตตามหาเสน่ห์สีชมพูส่งพลังบวกดีๆในเรื่องการงานความก้าวหน้ารุ่งเรืองมหัศจรรย์พลังแห่งตัวเลขยืนหนึ่งวันนี้ธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตรสินค้าแปรรูปการเกษตรต่างๆได้แก่ชุดเลข 2 6 9 5 6 4 5 5 4 6 9 6 2 9 2 6 และ 642 เป็นชุดเลขดีๆหมายถึงผลผลิตที่ดีการเจริญเติบโตการค้าที่ดีพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ สนับสนุนรายการเช็กดวงยืนหนึ่งโดยซิสเลนอาคาขับซิสเที่ยวไทยรับพลังบวก